คุณผู้ชมครับไปดูการจัดการขยะในชุมชนที่ตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรครับนอกจากคัดแยกขยะในครัวเรือนนำไปขายแล้วนะครับสิ่งสำคัญก็คือการปรับพฤติกรรมและการดำเนินชีวิตของชาวบ้านนะครับที่สามารถลดปริมาณขยะพลาสติกในชุมชนได้จนได้รับรางวัลตำบลเข้มแข็งดีเลิศระดับจังหวัดติดตามจากรายงานครับ
ปัจจุบันปัญหาขยะในชุมชนมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นทุกปี แต่ที่ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร มีวิธีจัดการขยะตั้งแต่ต้นทาง ด้วยการส่งเสริมให้คัดแยกขยะภายในครัวเรือน ขยะบางประเภทได้นำไปแปรรูปหรือนำไปขาย และนำรายได้มาใช้จ่ายในครอบครัว บางประเภทนำไปกลั่นเป็นน้ำมันเชื้อเพลิง เพื่อใช้ในงานฌาปนกิจของวัดและนอกจากนี้คนในชุมชนยังร่วมกันปรับวิธีการใส่บาตรพระสงฆ์โดยใช้ปิ่นโตเป็นภาชนะสำหรับใส่กับข้าวแทนการใส่กับข้าวถุงพลาสติก ซึ่งนอกจากจะช่วยลดขยะพลาสติกแล้ว ยังสามารถตรวจสอบได้ว่ากับข้าวที่ซื้อมาไม่เกิดการเน่าเสียอย่างแน่นอน
ในพื้นที่ของเราไม่มีบ่อขยะนะครับ ก็เลยคิดหาวิธีการ พอดีสำนักงาน สิ่งแวดล้อมจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เขาก็เลยมาให้ความรู้ในการคัดแยกขยะแต่ต้นทาง นะครับ ก็เลยได้ร่วมเข้าโครงการของการคัดแยกขยะแต่ต้นทางตั้งแต่บัดนั้นมานะครับครับขยะอันตรายเนี่ยนะครับที่เรามีอยู่ในตำบลของเราเนี่ย เราก็ได้นำให้กับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรนำไปกำจัดนะครับ ส่วนขยะอินทรีย์หรือขยะเปียกนะครับ เราก็มีการบริหารจัดการที่จะทำให้เป็นปุ๋ย ขยะรีไซเคิลก็เป็นพวกขวดพวกอะไรพลาสติกต่างๆเขารับซื้อครับบริษัทเอกชนนี้เขามีรับซื้อตรงนี้ ทีนี้มาเป็นขยะ ทั่วไปนะครับ ขยะพวกขยะถุงพลาสติกอะไรต่างๆ พวกนี้มันไม่มีที่ไป จนได้รับแหล่งเรียนรู้ว่ามีเครื่องกลั่นน้ำมันลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ปรากฏว่าได้ทดลองแล้วก็จึงเกิดนวัตกรรมใหม่ๆ ขึ้นในตำบลของเรานะครับ จึงเกิดมีการเอานำมากลั่นเป็นน้ำมันครับ
ชุมชนบ้านสามแยกหมู่ที่ 7 ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร ได้จัดตั้งธนาคารขยะมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2567 โดยคณะกรรมการจะประชาสัมพันธ์และรับซื้อขยะเดือนละ 1 ครั้ง โดยจะให้ราคาสูงกว่าตลาดทั่วไป และจะนำไปขายต่อให้กับบริษัทเอกชน รายได้จากการขายขยะจะนำมาพัฒนาคุณภาพชีวิต และความเป็นอยู่ของคนในชุมชน เช่นการซ่อมแซมถนนในหมู่บ้าน และให้การช่วยเหลือเมื่อเกิดภัยพิบัติส่วนโรงเรียนบ้านป่าเหียง ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร ยังได้ส่งเสริมให้เด็กนักเรียนคัดแยกขยะก่อนทิ้ง พร้อมปลูกฝังให้มีจิตอาสาช่วยเหลือชุมชน เช่นการเข็นรถออกบิณฑบาตพร้อมพระสงฆ์ในตอนเช้า และทำความสะอาดบริเวณวัด
ครับในส่วนของโรงเรียนบ้านป่าเหียงนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมตามโครงการชุมชนปลอดขยะอย่างยั่งยืน ก็เราได้รับ ถังขยะนะครับมาจากสหกรณ์ คลองขลุงนะครับเป็นสหกรณ์การเกษตรส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราได้รับมาจาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขต2นะครับโดยกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาได้มอบมาให้อีกชุดหนึ่งนะครับก็นักเรียนก็มีเพียงพอที่จะ ติดตั้งไว้บริเวณอาคารเรียนนะครับสำหรับนักเรียนที่ ใช้ ในเรื่องของการ เทกำจัดขยะนะครับทั้งจากอาหารกลางวันทั้งจาก ขนมนักเรียนที่รับประทานในช่วงพักกลางวันนะครับก็จะ มีถังขยะให้แยกนะครับ
จากการร่วมมือกันของพลังบวร คือบ้านวัดโรงเรียนและเครือข่ายทุกภาคส่วนทำให้ตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรได้รับรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีรางวัลตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดีเลิศระดับจังหวัดประจำปี 2567 ถือเป็นกำลังใจและเป็นความภาคภูมิใจของคนในชุมชนเป็นอย่างยิ่ง ทีมข่าว NBT พิษณุโลกรายงาน